สวัสดีครับ เดี๋ยวช่องพี่หนุ่มรถดั้มซิ่งนะครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ย เที่ยวสุดท้ายแล้วก็จะกลับไปสายตรีแปดแล้วนะครับ ช่วยเสี่ยบอยวิ่งงานก่อน หมดแล้ว ตักยากมากหิน ถอยและถอยสุด รถเราไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าครับ น้ำมันก็ไม่มี ไม่รู้ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนด้วยเนี่ย ไปช่วยเสี่ยบอยวิ่งครับ งานประมาณ 3-4 วันครับ เอาให้หมด เอาให้หมด เหลือก้อนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย แถมให้วะ คิดว่าจะแถมให้ครับ เล่นหินครับ <laughs> เออ <laughs> ได้ก้อนเดียว เรียบร้อยครับ หมดแล้ว เอ้ย
ไม่เรามาได้กินข้าว
ไม่รู้ แถวนี้มีปั๊มไหมตัว
ด้วย
ไม่รู้จะไปถึงไหมหรอ
ถึง เหลือเยอะไหม น้ำมัน
เขายังไม่มาเทอีกเนาะลีนเลยนะ
ฮะ
ยังไม่มาเทปูนอีก
พี่ตินว่าไงอ่ะ
ฮะ
แกว่าไงอ่ะเมื่อกี้
ให้อะไรนะ
ไม่พี่ตินแกพูดว่าอะไรบ้าง
ไม่ได้ว่าอะไร ว่า ถ้าขนเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว เหลือแต่พี่นั่นแหละ
อยู่คนเดียวเลย
อยู่กับพี่เนตรนภาไง บายจันชูครับ เออ ลองโทรถามดูวะ
กินข้าวอ่ะ
บาย
ไปเลยไง
กินข้าวแล้วเนาะ โอ้ มีกับข้าวป่ะ อะ อะอยู่ มีกับข้าวป่ะ ไปกินข้าวก่อน ไป โอ้ ช่วยเหลือชาวบ้าน โอ้ แมงปอง ของป่าครับ ว่าแล้วว่าต้องมีแมงป่องตรงนี้ ไป เที่ยวสุดท้ายครับก็ขนหินหมดแล้วนะตรงนี้ แล้วก็เอาไปเทแล้วก็ต้องหารถทอยเอาครับข้างในเพราะว่ารถผมมันเข้าไปไม่ถึงข้างในนะครับมันน่วมเกินเข้าไม่ได้ เดี๋ยวก็จะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทาง กลับไป สายตรีแปดนะครับได้โทร ประสานงานกับเสียบอยเอาไว้แล้ว <laughs> ว่าจะกลับไปวิ่งนะครับเพราะว่าที่นี่ก็หมดแล้วไม่มีอะไรขนแล้วครับ3 วันครับประมาณ3 วัน อันนี้น่าจะขนเป็นเที่ยวครับหิน ทั้งหมดประมาณ1 2 3 4 4เที่ยว 4-5 เที่ยว4 เที่ยวแหละ จันชูก็น่าจะอยู่กับพี่เนตรนภา2 คนนะครับเฮ้ย เศร้าจัง บ๊ายบายจันชูไว้เจอกันใหม่เนาะรีบกลับบ้านกวด <laughs> นี่แมคโคร เศร้าเลย เทเสร็จแล้วก็กินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางกลับครับ เดินทางไกลอีกแล้ว ว่าจะไปเส้นเดิมนี่แหละไปตามป่าครับเลาะไปแต่ต้องหาปั๊มน้ำมันก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะตรงไหนจะมีปั๊มไหม น้ำมันเราก็ไม่รู้จะถึงไหมครับ เตือนแล้วเตือนอีก <laughs> เตือนมา2 วันแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็อยู่ประมาณนี้นะน้ำมัน ทางที่เราวิ่งก็ประมาณนี้ครับ <coughs> ทางก็จะ ไม่ค่อยสวยหรอก ซิกแซกไปซิกแซกมาครับทางในป่าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็บ้านคนนะก็ไม่ป่าเท่าไหร่หรอก ขึ้นเนินไปนี่ก็บ้านคนละนู่นนะเห็นไหม ตรงนี้เขาเผาถ่านขาย รายได้ดีครับเขาบอกเดือนละ 3-4 หมื่น ไม่รู้จริงหรือเปล่าน่าจะจริงแหละ เนี่ยตรงเนี้ยดูดิ ถ่านเต็มเลยครับท่านผู้ชม ถ่านที่เผาเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เต็มเลยเต็มไปหมดครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ ไม้ก็ตัดเอาแต่ว่าไม้มันจะหมดด้วยล่ะหมดโลก <laughs> เต็มเลยครับเตา โอ้ น่าจะอยู่กับพี่เทศภาสองคนนะครับ อาจารย์ชู ผมก็ว่าถ้าให้ผมอยู่มันก็เนาะ มันก็ไม่มีอะไรทำครับ ผมก็ต้องไปทำหน้าที่ของผมครับ ช่วยทางเสี่ยบอยวิ่งงาน มีงานก็วิ่งวิ่งครับ อย่างน้อยก็ได้ไปถ่ายคลิปด้วยครับ อยู่นี่ก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายครับ ดูแต่แมคโคร เรือตูดแมคโคร โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปเทหินก่อน ขับรถก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> มาแล้วแมคโคร เอานะ โซ่ตกหรือเปล่า เป็นการปั่นโซ่ นี่นภาก็เตรียมกับข้าวแล้วครับ บรรยากาศแบบร้อนมาก มันเป็นแบบทุ่งเลยนะ ทุ่งแบบเป็นพื้นที่โล่งอะ แล้วมันไม่มีต้นไม้ มันร้อนเลยครับ ร้อนจัดเลย